นาบัดเลวบัดนี้คือได้เอาตูนโตข่อยหน้าบนห้องเฮ็ดอันนี้มันของปีนเด็กข่อยจ้างลองข่อยดองเด็กเอามามาโตเจ้าข่อยเฮยมามามาตึงเทวดาตุนดีขึ้นเดเอาตุนโตและก้อยนั่งอยู่สูงอยู่ดอจ้างลองเจอนี่ข่อยครับลองหือเสียงสางใสดีมาโตเจ้าข่อยเฮยมามามาตึงเจ้ากกต้องมาตึงซ้ำโนใจพี่น้องมาตึงนั่งห้องลึกมาตึงเจ้าจ้างฝึกเจงเดมาตึงจางกอมน้อยและปากโหมึงมาตึงหินฟ้ากองตั้งประตูเวงได้เจงอาจมาตึงลาวากายักตันอยู่เฝ้าเต้นนี่และคัดลานโหลงไปเมืองหุ่นนี่ดีพญาดงแจนเจ้าตีข้าตุนปินใหญ่ ข่อยไผ่ใบนูบนอมและข่อยดองเด็กเอามามาโตเจ้าข่อยเฮยมามามาตึงสามโตตั้งมีใบและหัวงาวังใส นาบัดเลวบันนี้มาตึงตุนโหและผู้เมืองและพินเจ้ามาโตเจ้าข่อยเฮยมามามาตึงนี่มาตึงนั่งพุ่มเขียวได้อยู่หิมตานำไก่ทานใจเมืองเตอนี่ข่อยที่เฮินเสียงไหวฟาตูเมืองอันไปตาเปอ นาบัดเลววันนี้มีเลเจ้าก็ปีเอ๋ยมีมีมีตึงเน่งเน่งตนไข่น้อยและขึ้นนาคมันผู้มาตึงดูกินปลาในใส่บางสานาสาดุมและเกินมีเมนำมาตึงเสือตานำพัดเน้นตองและพาบอกเมืองนุนมาตึงเต่าสิบสองตุนมาตึงคุณสิบสองปังกับตึงเสือน้อยยาวและผู้โหดเส้นโกดเข่ามาพอมีข้อที่เตียวบานาเจ้ายาใดข้อที่โบไข่ข่อยหน้าบนห้องเหตุกินเมฆข่อยจ้างลองห้องเหตุเอามามาโตเจ้าข่อยเฮยมามามาตึงอาลาวีตั้งโหต้องได้ภาวัดเตอนี่ข่อยที่ไทยนาใบเจซ้ำนี่ตึงพญาหยาบนาเตตึงอันปอคำเพื่อและกับตึงคำพันพอกันใจดูออกตีนางหันเสียงแล้วได้แผ่วตกหน้าใจบ้าเลี้ยวคอมาไวมาใจหน่อยคำก่อนก่อยซ้อนสั่ง
ตาปาก
นาบัดเดววันนี้มาโตเจ้าข่อยเฮยมามาขอหรือมานั่งอยู่ดอมปังข่อยจ้างดองข่อยดองเด็กเอามามาโตเจ้าข่อยเฮยมามา มาตึงปอพญาดงคาถูตันอยู่สั่งเต้นนั่นเด็บขึ้นเดโพธาเจงยุนมาตึงปอพญาดงคำเดิงตันอยู่สั่งแดนเมืองได้เจงกินเสืออยู่หันฟังพร้อมได้หันอยู่จินปินมาตึงโพพญาดงคำแดงก็ตันอยู่สั่งนาเดที่เกียงไก่ มาตึงนางปังใหม่มาตึงนางปังไก่โฮเจงมาตึงเจ้าโซลาบุงก็เจงไหล มาตึงเจ้าได้สีติงเมืองแมนมาตึงเจ้าสีแดนเมืองดือมาตึงเจ้าสีเตือนันแดหัวมวนตั้งกุมมาตึงเสือร้อยสูงก็ตีงอมาตึงเสือบานโพอังหนึ่งมาตึงเสือพาเจิงก็นั่งนั่งมาตึงเสือป่าไม่กูนำมาตึงเสือลุงนั่ง ก็ยังกูตี นาบัดเดวบันนี้มาตึงเจ้าปังปุกมาตึงเจ้าเจงคังมาตึงเจ้ายาดงตันอยู่ไปโหนำเดนเอาไข่กองเดนมาตึงเจ้าบ่าวน้อยได้ขัดบานเมืองง่ายมาตึงเจ้าใจน้อยได้ขัดดานเมืองใจ โดนสาถึงย่ำขับเจ้าก็ดูมากินสาบานแดงก็ดีกา วันถึงยามขับแดงเผาเจ้าก็ดูมากินแน่มาเงินมันคำใจยอมมาอยู่ดอมปังข่อยจางลองหันอยู่จินพินบัดนี้ข่อยที่สินสินเหล่ากองน้อยได้ขันมากยอตำโยตำใบเนื้อขันนี่ยอปันหรือคุ้มปันในยา
ไปไว้กล้องไป ไปขี้ไป
นาบัดแนววันนี้มีตั้งฟ้าสาบงามยิงแย้มพนับเกี่ยวเติมฟองมีตั้งซุปออดพร้อมและซุปหาปองของมีตั้งเกของใสนำไดหอมพายาใจมอง
แพ้ไปที่บ้าน แง่แง่เม็ด
นาบัดเดผู้บันนี้สุตีไหลกว่าขอนตอนเต่าเส้นสานแนนคุ้มคำตุ้มตำขึ้นไปเนื้อจะมันกุ้งหมอกนัด มามันยักเจ้าปัสเข่งกุ้งตานพดกุ้งดุงมานิโถงาหูปีดีแตกคุณแค่ขนหนเต่านำเหมือนไปปั้นบิตาคุ้มพันตั้งเนื้อโหยาขาด หาทัดหย่องมีใบหย่องถูปาดีมีตังโซนาพี่กายเขาแสงอ่างจุนเตงเปโปตันโกโดเตไกมาไก่เขาเตดไหลมักไม่เบาหงตกดินตันก็ฟัดมาสิ้นเกี่ยวต้อยุมสุ่มปล่อย สุ่มปล่อยหอยข้าไม่ก็ตกดุนใส่โหแค่จึงโตปอดุมกันตาเจ้าว่าคุณตั้งหาได้เจ็ดโตหุงแบบปีเอ้ยวันหุงคำตีพญาทรก็ตันแต่งดุงมาเป่า หุงไปเอาเด่นข้าเก่าแต่จับแจวเพลงก้อนเสียมาใหญ่กว่าจางเล่าเจ้าบูหัน นาบัดเดวุบันนิเสวาติดเดเตนกิ่งยังใสสาเหมือนเวนโปนังวันเนียนเจ้าแดตุนยอดจางวางมีดังใจยาพามเจ้ามอนตาสามุนเตงมีดังสีเกณฑ์เต่าตั้งหาสินเวงใบคอนมีดังเต้นหอมได้บูจายังขาด หอมสาดขนเมืองผาแดเพียวปองมูลเจนดุงมาเราเจ้าไว้เยยดูมาคำใบเยยคำใบ คำใบเจ้าปินนายมาคีคำใบเจ้าควายมาเฮินจากขนหลังมาแด่เฮินจางเจงคานคือได้หิบเมื่อนั่งวันเดินเจียงเดินกำเดโดดูไปก่อยโตเมื่อนั่งปีปีนำตกย่อยได้ใจเบิกได้ทิ้งตอมใจข้ากันมาเจ้านั้นมาผ่าแดงขังก็ไปเจ้าตามอง